ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มีเตาแก๊สใหม่ครับ เป็นแก๊สปิกนิก
หัวหน้าเพิ่นเอามาให้พี่น้อง มาแต่ภาคใต้ นายสิบ สุรสิทธิ์ สังคง ทานนี่เด้อพี่น้อง ทอดไข่ ไปภูไปผา
เช้านี้ก็สิทอดไข่กินล่ะครับ เช้านี้ ผมก็สิกินข้าวเช้าคือกันล่ะครับ
ใส่น้ำมันเข้าไปพี่น้อง พื้นบ่ค่อยเรียบ สูตรหาเอาได้พี่น้อง โอ้ย พื้นนี่มาตรฐานแฮง มันแห้งโพด ฮ้อนลง
หรี่ไฟลงก่อนบ่
เอาซับซ้อนก่อน เพราะว่าเอา บ่มีทัพพี โอ้ย เฮ็ดแบบมาตรฐานเฮ็ดให้พี่น้องเลย เห็นบ่
แต่สิถามหาความฟูนั้น ฟูบ่ครับ
ฟู
บ่
บ่ฟูเลย เนื้อน้ำพอแห้งเลย เห็นบ่เลย ไข่ดาวบ่มี เอ้ย พี่น้อง ไข่กระจาย ดาวก็ดาวกระจาย บ่เอาขึ้นมาบ่ได้แล้วมันสิไหม้เอา เอาสุกไปก่อนพี่น้อง
เรื่องงาม เรื่องงามบ่งามนี่อย่ามาคุยกันบ่
อย่าคุยกัน สุกแล้วพี่น้อง ทัพพีติโยนี่บ่มีทัพพี
เอากระสอนนี่ล่ะครับ
กระบวง จบเกมพี่น้อง ปิด
จบแล้วครับ อัน
นั่น เรียบร้อย
เตาแก๊สปิกนิก มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สุรสิทธิ์เพิ่นอนุเคราะห์ให้ครับพี่น้อง
มื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปกินข้าวเช้าก่อนครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ